สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหา Toyota HiAce เป็นรถครอบครัวลองดูคันนี้ฮะว่าสวยงามมากๆทั้งภายนอกและภายใน เราจัดชุดแต่งให้รอบคันพร้อมชุดแปลงหน้า รวมไปถึงด้านท้ายทั้งเปลี่ยนไฟท้ายเป็นแบบบาเลนเตด้วยนะครับ ที่สำคัญฮะภายในรุ่นนี้เนี่ยเราจัดแบบสี two-tone แบบดำตัดน้ำตาลนาป้า แล้วเรายังเอาเบาะเอาผาด 30 แท้ทั้งเบาะห้องโดยสารและเบาะคนขับมาหุ้มหนังแท้อีกด้วยนะครับ และยังมีเบาะโซฟาแถวสุดท้ายที่มีรางสไลด์และนั่งสบายแบบสไตล์รถยุโรปเช่นกันครับ คันนี้ผมบอกได้เลยครับลงตัวทั้งเบาะคนขับและเบาะห้องโดยสารนะครับสวยงามมากๆนะครับ รุ่นนี้ยังมีการเบิ้ลผนังส่วนบนนะฮะเราก็เสริมด้วยลายไม้แท้ มีไฟแบบ ambient light เราเลือกใช้คอนโซลกลางแบบ Majesty มาติดตั้งใน Toyota HiAce คันนี้ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ตกแต่งด้วยลายไม้ มี Push Start อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจอ Android นะฮะ จอเพดานขนาด 15.6 นิ้ว ลำโพงแบบ Focal รวมไปถึงนะครับยังติดตั้งประตูสไลด์ ประตูท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ